สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทยยอดไผ่ หล้าอินสมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป สมศักดิ์เผยความคืบหน้าพรบอสมและร่างพรบสุขภาพจิต เชื่อมข้อมูล สามสิบ บาทรักษาทุกที่กทม ข่าวสารวันนี้นะครับนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะเปิดเผยในฐานะผู้นำการประชุมผู้บริหารระดับสูง ของกระทรวงสาธารณสุขครั้งที่ เก้าทับสองห้าหกเจ็ด ว่าความคืบหน้าของร่างพรบ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมในขณะนี้ อยู่ระหว่างคณะกรรมการนโยบายการบริหารทุนหมุนเวียน และกระทรวงการคลังพิจารณาเพื่อเสนอความเห็นต่อคณะรัฐมนตรี พร้อมกับเร่งจัดทำกฎหมายระดับรองอีก สิบเก้า ฉบับนะครับเป็นการยกร่างกฎหมายฉบับใหม่ สิบสาม ฉบับและแก้ไขปรับปรุงจากกฎหมายฉบับเดิม หก ฉบับ ขณะเดียวกันร่างพรบสุขภาพจิตที่กำลังอยู่ระหว่างการจัดทำรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมการจัดตั้งกองทุนสุขภาพจิตแห่งชาติให้แล้วเสร็จภายในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด รวมถึงการเชื่อมโยงข้อมูล ระหว่างกระทรวงสาธารณสุขและกรุงเทพมหานคร ตามกรอบนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ คาดว่าจะดำเนินการภายใน สอง สัปดาห์ พร้อมกับทำการทดสอบที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ อย่างไรก็ตามนะครับกรณีที่มีการใช้แพลตฟอร์มอื่น นอกจาก Digital Health Platform ของกระทรวงสาธารณสุขจะมีการจัดตั้งคณะกรรมการเชิงเทคนิคและคณะกรรมการเชิงกฎหมายภายใต้กรอบคณะกรรมการธรรมาภิบาล ข้อมูลและทดสอบความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับ ตามมาตรฐานที่กระทรวงกระทรวงสาธารณสุขกำหนดเพื่อให้มีความเหมาะสมและเป็นมาตรฐานเดียวกัน นายสมศักดิ์กล่าวว่าจากเหตุการณ์เพลิงไหม้รถบัสนะครับ ทัศนศึกษาของนักเรียนเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นายกรัฐมนตรี ได้ชื่นชมการปฏิบัติงานของแพทย์และสาธารณสุขที่ กระทรวงสาธารณสุขมีการเปิดศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขทั้งระดับกระทรวงและระดับจังหวัดเพื่อติดตามให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยและญาติทางด้านร่างกายและจิตใจอย่างเต็มที่ทันที นอกจากนี้นะครับยังมีการจัดทีมเยียวยาด้านร่างกายรวม เก้า ทีมประกอบด้วย ทีมเข้าตอบโต้ขณะเกิดเหตุ ห้า ทีม ทีมประจำรถ เอ แอล เอส รถ อี เอ็ม อาร์ และทีมช่วยเพิ่มเติมในการนำส่งและประเมินอาการผู้ป่วย สี่ ทีม ส่วนด้านจิตใจมีเจ้าที่ปฏิบัติงานรวมจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คน ประจำที่เกิดเหตุและโรงพยาบาลตำรวจจำนวน สี่สิบเก้า คน รวมถึงในจังหวัดอุทัยธานีนะครับจำนวน ยี่สิบสอง คน อันหนึ่งการประชุมในครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งแรกของนายเด็ดอิดขาวทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะและเป็นการประชุมครั้งแรกของปีงบประมาณพศสองห้า ห้าหกแปด โดยในที่ประชุมและนายสมศักดิ์ได้ให้การต้อนรับและแสดงความยินดีพร้อมกับคณะผู้บริหารที่ได้รับตำแหน่งใหม่ด้วยนะครับ นี่คือข่าวสารนะที่พูดถึงเกี่ยวกับพรบอสมนะ แล้วก็พรบของสุขภาพจิตนะครับ ซึ่งทั้งสองฉบับเป็นฉบับร่างอยู่นะครับ อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการนะ ข่าวสารนี้มีประโยชน์นะครับ พี่น้องอสมสามารถแชร์ต่อกันไปได้นะ ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ